สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง เที่ยงพอดีพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เราก็จะมากินข้าวกันพี่น้อง กินข้าวกับน้ำพริกกะปิไข่เค็มกับยายไทยไทยพี่น้อง บักโคลี่ฟักทอง เจียอมทอด ถั่วต้ม พี่น้อง ช่วงพายุเข้าโอ้ยพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีไข่เค็มเนาะหลังจากที่ไข่เค็มมันเหลือ เหลือกับตำน้ำพริกจิ้มกัน เค็ม เค็มก็ทิ้งไป มาเด้อพี่น้องจ๋ากินข้าวกับยายไทยไทย น้ำพริก พี่น้องน้ำพริกน้ำพริก เห็นบ่นี่เห็นบ่ เอียงเอียงหน่อย พื้นที่มันน้อยพี่น้อง พื้นที่บ้านยายไทยมันน้อยแต่พื้นที่ในใจไม่น้อยนะคะพี่น้อง ยิ่งใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ด้วยรักและแบ่งปัน เนาะนี่ ทีนี้เราก็ต้องใช้ช้อน ตักน้ำพริกโอ้พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ เดี๋ยวก่อนชิมก่อนคำแรก พี่น้องเอ้ย น้ำพริกไข่เค็มยายไทยอร่อย อืม ด้วยความที่อร่อย เห็นไหมคะพี่น้อง น้ำพริกไข่เค็มพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง กับชะอมทอดใช้มือเลยเด้อป่ะนี่พี่เนี้ย อืม อร่อยจริงๆ ข้างนอกกับพี่น้องลมวื้อวื้อวื้อพายุเข้าอีกแล้ว วันนี้สองวันวันนี้กับพรุ่งนี้นะเขาว่า อาจจะมี อาจจะลูกเห็บตกเองก็ได้ เพราะมันยังไม่สิ้นสุด การหนาว ท้องฟ้าก็มืด อยู่บ้าน กินคอปตัน <laughs> มาเด้อพี่น้องจ๋าข้าวเที่ยง กับยายไทยไทยอร่อยแท้ๆ ข้าวร้อนๆ ฟักทอง ลมก็แรงพี่น้องเดินที่ไหนระระเบียงบ้านระเบียงเบิ้ลปิว ต้องเก็บของ จากที่สูงลงที่ต่ำหมดเลยพี่น้องมันพัดกระเด็นหมดเลย แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยอร่อยมาก อืม อ่ะได้ยินไหมน่ะบึ้มบึ้ม โอ้ยอร่อยพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย น้ำพริกกะปิเหลือก็พรุ่งนี้เราก็เออเดี๋ยวเราก็ใส่ขวดไว้พี่น้อง กินมื้ออื่น อร่อย ยายไทยถ้าเกิดว่า ไม่กินตรงนี้นะพี่น้องก็ไปกินที่เตียงนอน เพราะว่าห้องรับแขกอ่ะคุณตาเขานอนนะคะเขาดูโทรทัศน์ นั่นก็คือเราแบ่งส่วนกัน ยายก็จะไม่ไปยุ่งเขา นอกจากว่าคุณตาไม่อยู่ถึงจะไปกินฝั่งนู้น คือให้คุณตาเขาพักผ่อนเขาแกดูโทรทัศน์เนาะพรุ่งนี้แกก็เข้างานอะไรประมาณนี้ ยายก็เมาะๆแม่ๆมันไม่ใช่เรื่องยากพี่น้อง มันไม่ใช่ยุ่งยากเนาะพี่น้องเนาะกินตรงไหนก็อิ่ม ยืนกินก็อิ่มนั่งกินก็อิ่ม ทำตรงนี้กินตรงนี้ ยายไทยอะไรก็ได้พี่น้อง ไม่ซีเรียส ยายกินข้าวบางทีก็ตรงเวลานะพี่น้อง เพราะว่า ยายเป็น โรคเบาหวานเนาะเพราะฉะนั้นจะต้องกินข้าวให้ตรงเวลา เพื่อ ให้ระดับน้ำตาลอ่ะ มันได้เรียนรู้ ตามกำหนดเวลา ช่วงเช้าถึงบ่ายสามกินตลอดพี่น้อง กินอะไรก็ได้ ขอให้คุณกิน ผลไม้ผัก ข้าว ยายก็จะกิน พอกินเสร็จถ้าแดดดีแล้วก็ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่กินของหวานแบบ ประจำนานๆจะกินทีอะไรประมาณนี้พี่น้อง โอ้ยน้ำพริกอร่อย นานๆจะกินของหวานที กินได้ทุกอย่างเพียงแต่ว่า ขอให้เรากินในปริมาณที่ถูกต้อง ไม่กินเยอะ แต่จะไม่กินของหวานอย่างช็อกโกแลตอะไรพวกเนี้ย น้ำหวาน แต่ยายจะเน้นผลไม้ ผักสีเขียว ข้าวนิดนึง แต่ช่วงเย็นเนี่ยข้าวจะนิดนึงเน้นกลับพี่น้องเน้นกลับ สมัยก่อนนะพี่น้องทำงานมาเหนื่อยๆห้าทุ่มหกทุ่มเนาะ หิว ต้มมาม่าตามส้มตำกินพี่น้องอุ้มครกเอาอุ้มครกแล้วก็ตำ ด้วยความที่มันหิว ทีนี้เราก็กินช่วงดึก ร่างกายเราไม่ต้องการช่วงดึกแล้วพี่น้องเนาะ สรุปแล้วก็ มาตรวจเจอน้ำตาล ยายก็เลิกกินเลยตอนนี้ช่วงดึกไม่กินเลย กลายมากินช่วงกลางวันเยอะ <coughs> ช่วงกลางคืนนี่ เมื่อก่อนนี่ไม่เคยสนใจเลยบางทีก็ลุกมาผัดผักบุ้งไฟแดงข้าวต้มกินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนอะไรประมาณเนี้ย ด้วยความหิว เดี๋ยวนี้เหรอหิวก็ไม่ตื่นขึ้นมากินพี่น้อง ไม่เอาไม่ให้เขาเรียนรู้ท้องร้องร้องไป พอช่วงตีสี่ตีห้าพี่น้อง ท้องร้องโกกโกกมันหิวอ่ะ เดี๋ยวนี้แล้วผ่านมา ตั้งแต่ปีพศสิบเจ็ดอะพี่น้องสิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดห้าปีเนี่ยยายไม่กินของตอนกลางคืนเลย ตอนนี้ฝึกเป็นนิสัยแต่กินช่วงเช้าถึงบ่ายสามหรือบ่ายสี่ บ่ายสามนี่คือกิน นู่นกินนี่จิบจิบเจ็บเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงอาหารเย็นเป็นหลักเนี่ยยายจะลดเลยลดข้าว ยายทำตามอย่างที่หมอเขาบอกทุกอย่าง ร้องให้มันร้องไป ลูกหิวไม่กินไม่ลุกมากิน หลับ นี่คือว่าทำไมยายถึง ตื่นตีสามตีสี่ นอนแต่หัววัน นอนแต่หัววันแล้วก็ ตื่นเช้า ตื่นเช้ามาก็ ทำโน่นทำนี่เนาะพี่น้องเนาะธุระส่วนตัวไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย นอนก็ไม่หิวหิวแต่ไม่ลุกมากิน ฝึกฝึกร่างกาย ตอนนี้เขาเรียนรู้แล้วพี่น้องสบาย บางทีนะพี่น้องต้ม ต้มแซ่บต้มกระดูกหมูเนี่ยของโปรดเนาะ ต้มไว้เพื่อที่จะรอเข้าตู้ ก่อนเนี่ยโหตักชิมตักชิมเดี๋ยวนี้เหรอเห็นก็ไม่กิน ให้รออย่างเดียวช่วงเช้า แล้วยายก็ทำได้จริงๆ สบายสบายเดี๋ยวนี้ชิลแล้ว หรือ บางทีสมมติว่าหิวจึงจัดจัด หมอบอกว่า ผักสดหรือผักต้มมาพี่น้อง อืม ยายจะต้มอย่างเงี้ยถ้าหิวจะจัดสมมตินะ แต่เราไม่ได้ฝึกเขาหมายถึงว่าเราหิวอะ ยายจะต้มบรอกโคลี่พี่น้อง จะไม่กินข้าวแล้วก็ ต้มไว้เลยพี่น้องเนี่ย ก็ยัดเข้าไป กินเข้าไปบรอกโคลี่จะช่วยได้ ก็โอเค หรือไม่ก็ช่วงเย็นถ้าไม่กินข้าวก็กินสลัดเน้นสลัดพี่น้อง คือทำตามที่ ทำตามที่หมอเขาบอกเนาะ แล้วเราก็มีวินัยในตัวเองด้วย สรุปแล้วเราก็ ผลตรวจเลือดออกมาแล้วก็เป็นว่าดีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียว อืมพี่น้องเอ้ย พูดจาเมาท์มอย อร่อยหมดจานเลย แซ่บ อิ่มอร่อยพี่น้องได้อีกหนึ่งมื้อ กินแบบอิ่มแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ของหวานก็คือ ยายจะกินผลไม้ จะกินข้าว กินเนื้อสัตว์ กินไข่ กินอะไรอย่างงี้นะพี่น้อง กินแบบที่คุณหมอเขาบอกเลยนะ เพื่อที่จะให้มันครบทุกอย่าง เราไม่เน้นกินเยอะ แต่เราเน้นกินแบบ อันนี้คือลูกเสาวรสนะพี่น้อง ยายจะกินเฉพาะให้มันเพิ่มวิตามิน นี่คือเสาวรสพี่น้องเห็นไหม กินข้าวเสร็จก็จะกินผลไม้ ตามด้วยวิตามินซี เปลี่ยนไปเรื่อยนะพี่ พี่น้องมีอะไรก็กิน กล้วยมั่ง แอปเปิลมั่ง แต่ไม่ใช่ของหวาน ไม่เน้นของหวาน เพราะโรคนี้ เราจะไม่กินของหวาน โรคเบาหวานนี่รักษา ถ้าไม่มีระเบียบวินัย ยายทำใจไม่ได้นะ โอ้พี่น้องตาย น้ำตาลขึ้นเยอะ อืม น้องเห็นไหมคะ เน้นผลไม้ เปลี่ยนหมุนเวียนกันไป แอปเปิลมั่ง เสาวรสมั่ง ส้มมั่ง ผลไม้ที่มันไม่มีรสหวานพี่น้อง อะไรประมาณนี้ เราก็จะได้คุณค่า น้องเห็นไหม หุ่นยายไทยๆนะพี่น้อง คือปรับระดับให้เขาได้เต็มที่เนาะ แล้วเราก็เดินบ่อยๆ เดินให้ได้บ่อยๆ กินของที่มีประโยชน์ พยายามฝึกตัวเองหน่อย ยายถึงต้องตื่นขึ้นมาทำอาหารทำนู่นทำนี่ เพื่อให้ร่างกายได้ครบสารอาหาร ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้สารอาหารครบเนาะพี่น้องเนาะ ยายจะต้องขยันเพื่อตัวเองอะพี่น้อง เพราะโรคเบาหวานเนี่ยนะมันเป็นโรคที่แบบ ต้องขยันจริงๆ ถ้าไม่งั้นอะเขาก็อยู่กับเรานาน ยายก็ดีใจที่ทำได้พี่น้อง สู้กับมัน จนตอนนี้เลือดในน้ำตาลก็ลด ลดเยอะเลยพี่น้อง เพราะเราไม่กินตามใจปากเห็นไหมคะ โอเคนะคะ พี่น้องพูดจาเมาส์มอยกัน ยายขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่รับชม คลิปนี้จะยาวหน่อยพี่น้อง คุยกันเยอะ คลิปนี้จะยาวนิดนึง แล้วก็ขอบพระคุณค่ะทุกการติดตาม อย่าลืมสับตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายด้วยเด้อ ขอบพระคุณค่ะ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เจริญเจริญนะคะ พี่น้อง ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรือง ใครก็ได้ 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 ทุกคน ขอให้เจริญเจริญ เจริญในหน้าที่การงานนะลูก เอ่อ นะลูกหลานทุกคนนะคะ เจริญในหน้าที่การงาน สู้ พี่น้องสู้ ยายไทยก็สู้ ยายไทยจะหกสิบอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ยายยังสู้เลย ร่างกายเนี่ยเป็นมันไปไปตามวัย แต่ใจคิดเสมอ สิบเจ็ด สิบแปด พี่น้อง <laughs> เพราะฉะนั้นต้องสู้กันทุกคนนะคะ ขอให้พี่น้องสู้ เราจะผ่านโควิดไปด้วยกัน ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ อายุดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ สัตตะไคร้ใบมะกิ่งนะคะ รักกะโกด ไม่รักกะโกดเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนเด้อพี่น้องเจริญเจริญค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ไปละ สวัสดีจ้า